สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเอ็มแต่งรถเชียงรายนะครับ วันนี้เรามาส่งงานนะครับ ไฟหน้ารีโวนะครับตัวนี้ก็เป็น ที เอส ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แก้แตกลายงาและไฟสูง เค ห้า นะครับ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งนะครับ หรือแก้แตกลายงานของเรากันก่อนนะเนี่ยผมแก้แตกลายงานแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าสวยงามนะครับ ตอนมาคือเหลืองมากเลยนะครับ คือแตกลายเต็มเลยนะครับ นี่เราแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูฝั่งขวากันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เราก็ขัดให้ลูกค้าไปนะครับ ก็เหลืองเหมือนกันครับลูกค้าแก้ทำเหลือง ขอไปต่ำหน่อยครับ นี่ครับผม แก้แตกลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมดูคัตออฟนะครับ เนี่ยผมเข้มนะครับตั้งไว้แปดสิบห้านะครับไฟสูงครับ ขอไปสูงอีกรอบครับ โอเคนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ไฟหน้าไม่สว่างนะ สนใจชุดแต่งอื่นๆนะครับ ติดต่อเราได้นะครับ แต่งรถเชียงรายนะครับ มีสามสาขานะครับ มีนางแลนะครับ แม่สายพะเยานะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ